พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ผมกิติชัย ติรัตพงศ์กรรมการแล้วก็ Chief Strategic Officer ของบริษัท TNL จำกัดมหาชน TNL เนี่ยมีการปรับโครงสร้างเมื่อปีที่แล้วจากธุรกิจ textile ให้มาเป็นธุรกิจ holding โดยมีกลุ่มธุรกิจเพิ่มเติมเข้ามาจาก textile หนึ่งเดียวเนี่ยมีธุรกิจ Asset Financing นะคือบริษัท Oxygen Asset บริษัทบริหารสินทรัพย์ Oxygen Asset Management บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ชื่อ TNL Alliance เป็นกลุ่มธุรกิจใหม่ที่เข้ามาเสริมในกลุ่ม TNL มีสินค้าชั้นนำแอโลลาโลเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีการหันออกธุรกิจโดยที่เราเพิ่มธุรกิจใหม่เข้ามานอกจากการเปลี่ยนแปลงธุรกิจแล้วเนี่ยเรามีการปัจจุบันเนี่ยรายได้หลักเป็น textile ตกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์รายได้ทั้งหมดธุรกิจแต่ในส่วนกำไรในธุรกิจใหม่ค่อนข้าง contribute มากขึ้นในส่วนของ asset financing มีรายได้อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ด เอ็ม ซี เนี่ยที่จะทำปีแรกก็มีรายได้อยู่ประมาณมีกำไรอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เราเรียกว่าโนโวมีรายได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีโครงการที่เราขายให้ชาวไปที่ทางโนโวกับชาวออกเราถืออยู่ครึ่งหนึ่งแต่เรายังไม่ได้ทำสัญญานะครับมันน่าจะมีการทำข่าวปีหน้าเราคงจะเน้นธุรกิจใหม่ของเราให้เติบโตก่อนเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสถ้ามันมีธุรกิจหรือ partner ที่น่าสนใจแต่ณปัจจุบันเนี่ย concentration ของเราก็คือพยายามจะขยายออกปีหน้าเราเริ่มโอนบ้านให้กับลูกค้าธุรกิจที่เราทำอยู่ไซส์ของเราไม่ได้ใหญ่เรายังโตได้เยอะการที่จะทำโดยการไป เอ็ม แอนด์ เอ ปีหน้ายังไม่ถึงเวลามีคนถามเยอะนะครับเรื่องธุรกิจเดิมเนื่องจากว่าเดิมเนี่ย TNL เนี่ยเป็นธุรกิจ textile มานานปีนี้เป็นปีแรกที่เราทำเรื่อง business transfer ตัว textile ลงมาอยู่ข้างล่างโดยทำให้ตัว holding ปีหน้าเราก็ยังมองว่ารายได้เราคงจะไม่ได้ดีแต่ตอนนี้คงจะอยู่ใกล้ๆเคียงเดิมที่สักสองพันล้านแต่ถามว่าเรามุ่งเน้นหรือเปล่าคือธุรกิจ textile เนี่ยยังทำกำไรอยู่ต่อเนื่องแต่ว่ากำไรตัว percentage ของ margin มันจะบางถ้าเทียบกับธุรกิจไฟแนนซ์เนี่ยมันต่างกันเยอะ แต่ก็ต่างกันทางนี้คือธุรกิจไฟแนนซ์มันก็ใช้ทุนค่อนข้างเยอะเราก็เชื่อว่าธุรกิจที่เรามีอยู่ตอนนี้ค่อนข้าง balance ธุรกิจหนึ่งใช้คนเยอะธุรกิจใช้คนเยอะในธุรกิจถ้าเทียบกับธุรกิจไฟแนนซ์ทั่วไปก็สองต่อหนึ่งสามต่อหนึ่งด้วยซ้ำเราก็คงไม่ได้จะโตไปทีเดียวสองต่อหนึ่งเอ่อปีหน้าจะบอกอีกว่าแต่ว่าตอนปีที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเสียงตอบรับค่อนข้างดีรอไปสามร้อยที่มันรอมาแปดร้อยเราก็เลยเพิ่มปีชูไปอีกสองร้อยความ happy ของเรามากที่เราก่อนในช่วงที่ตลาดไม่ค่อยดีณปัจจุบันเนี่ยเบอร์หนึ่งคือ Oxygen Asset ตัวที่ให้สินเชื่อจากมีหลักประกันแต่ใน สามถึงห้า ปีเนี่ยต้องเรียกว่าธุรกิจ เอ เอ็ม ซี เนี่ยแต่ละเอ่อ Oxygen Asset เนี่ยก็จะโตไปเรื่อยๆขอปีนี้ ห้าพัน โตปีสิบห้า ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ project value คือสองหมื่นล้านแต่เราถือครึ่งหนึ่งโนโวถือครึ่งหนึ่งโครงการอยู่ในกรุงเทพหมดมีบ้านเดียว ทาวน์โฮมคอนโดยูเลเวอเรสเป็นบ้านติดติดแม่น้ำตอนนี้ที่โฆษณาเยอะว่าสวยๆรัชดาลาดพร้าวมันมีสุขสวัสดิ์คูคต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 สเตชันปีหน้าเนี่ยเริ่มทยอยโอนที่เขาเปิดตั้งแต่สองสามปีแล้วโครงการจะเริ่มทยอยโอนปีหน้าแล้วก็มีแพงเป็นถึงบ้านริมน้ำที่หลังหนึ่งร้อยล้านแปดสิบล้านก็มีคอนโดราคากลางๆรัชดาลาดพร้าวไปประมาณห้าล้านเจ็ดล้านอะไรเงี้ยก็คือมีทุก segment แปดโครงการนี้มีทุกมีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมคอนโดโดหรูคอนโดถูกมีหมดเลย backlog ปีหน้าเจ็ดยังไม่เยอะมากธุรกิจอะไรที่ใหญ่มากคือพอร์ตเราในห้าพันล้านมันเล็กมากเรายังโตได้เยอะโอกาสยังมีเยอะประกอบการของสาม quarter ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกำไรอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านบาท โตขึ้นมา สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ครับจากปีที่แล้ว เป็นผลจากธุรกิจใหม่ สาม ธุรกิจที่เข้ามาเสริมธุรกิจ textile เดิมงวดสาม quarter เก้า เดือนแรกนะเรามีรายได้ สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้าน เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีกำไรอยู่ที่ ห้าร้อย ล้าน โตขึ้น สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วแผนธุรกิจในปีหน้านะเราก็จะมุ่งเน้นธุรกิจของ Asset Financing นะที่มีสินเชื่อที่ให้หลักประกันก็ในส่วนของการซื้อหนี้นะปีนี้เป็นปีแรกที่เราซื้อหนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าเราจะโตอีกเท่าหนึ่ง CAPEX ที่เตรียมไว้เนี่ยสำหรับปีหน้าอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม พันล้านบาทสุดท้ายนี้ขอฝากนักลงทุนให้ติดตามข่าวสาร แล้วก็ตามหุ้นธนูลักษณ์ผ่านทาง Opp Day แล้วก็ผ่านทางคอหุ้นนะครับผมขอบคุณครับ